The Flash เนี่ยก็ถือว่าเป็น หนังฮีโร่นะครับในจักรวาลDC Extended Universe นะครับที่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เพราะว่าหลังจาก The Flash แล้วเนี่ยก็จะเป็นการ reboot จักรวาลใหม่นะครับจะกลายเป็นDC Universe ครับที่ดูแลโดยท่านประธานเจมส์กันนั่นเองนะครับผมโดย The Flash นะครับในปี 2023 เนี่ย ก็จะเป็นการนำเอาประเด็นของ Flashpoint นะครับผมจาก comic เนี่ยเอามาดัดแปลง ซึ่ง ถามว่า Flashpoint คืออะไร Flashpoint เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่โคตรใหญ่ แล้วก็โคตรสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของ DC เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ The Flash เนี่ยย้อนเวลาไปช่วยแม่ตัวเองเนาะ ไม่ให้แม่ตัวเองถูกฆ่าตายแต่พอกลับมายังเหตุการณ์ในปัจจุบันปัจจุบันก็มันก็แบบเปลี่ยนแปลงไปไงมันก็ไม่ใช่โลกเดิมที่ The Flash รู้จัก พอโลกที่เขาไม่คุ้นเคยเนี่ยมันก็แบบ มีความยุ่งเหยิงมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ The Flash เนี่ยก็ต้องย้อนเวลาเพื่อมาห้ามตัวเองครับไม่ให้เปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์นะครับก็คือปล่อยให้มันเป็นไปนะครับจนทำให้เกิดการรีเซ็ตจักรวาลขึ้นมาใหม่นะครับกลายเป็นจักรวาล New 52 นั่นเองนะครับผมซึ่ง The Flash ก็จะใช้พล็อตเนี่ยในการรีเซ็ตจักรวาลจาก DC Extended Universe ของ Zack Snyder เนี่ยให้กลายเป็น DC Universe ของเจมส์กันนั่นเองนะครับผม โดย The Flash เนี่ยก็ถือว่าเป็น หนังที่ค่อนข้างให้ความบันเทิงแบบ DC ยุคหลังนะฮะ DC ช่วงหลังๆมันก็จะแบบ ใส่ช่วงมุกตลกมากขึ้น ใส่แบบความสดใสความไบรท์อะไรมากขึ้นซึ่ง The Flash ก็คือหนึ่งในนั้น มันก็ให้ความบันเทิงปนมุกตลกที่ ตลกเฮฮามากนะครับถ้าสายที่แบบว่า ชิลๆสบายๆอาจจะชอบแต่ผมมองว่าจริงๆอ่ะเหตุการณ์แบบอย่างเงี้ยมันควรจะจริงจังมากกว่านี้ผมถึง ดูแล้วมันก็แบบแอบขัดๆนิดนึงอะเนาะ แต่เรื่องความบันเทิงอันนี้ไม่เถียงโอเคเลยนะครับมาในช่วงเนื้อเรื่องเนี่ยคือการข้าม multiverse ในช่วงแรกเนี่ย การย้อนเวลามันอาจจะแบบไม่ได้ซับซ้อนอาจจะแค่งงกับตัวละครบางตัวที่อยู่ๆโผล่มาแล้วก็แบบไม่รู้จักนะเนาะ แต่พอเส้นเรื่องเนี่ยมันก็มาพอมันจบกับ อีกเส้นเรื่องนึงปุ๊บ มันก็เริ่มมีความสนุกในแบบของมันอารมณ์ก็เหมือนแบบดู Back to the Future ยังไงอย่างนั้น แล้วทีเนี้ยพอเส้นเรื่องปุ๊บมันก็ค่อนข้างน่าสนใจก็ได้เห็น การกลับมาของแบทแมนในเวอร์ชันไมเคิลคีตันนะครับครั้งแรกในรอบหลายปีเลยเนี่ย มันทำให้เราแบบรู้สึกว่า ย้อนความทรงจำในวัยเด็กมากกว่าอะไรประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกอ่ะไหนๆพูดถึงไมเคิลคีตันแล้ว นี่เป็นส่วนที่โคตรจะดีที่สุดของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านอกจากการกลับมาแล้วเนี่ยเรายังได้แบบเห็น ฉากแอคชั่นการต่อสู้ที่เราแบบแทบไม่ได้เห็นในเวอร์ชันปี 89 เนื่องด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจจะแบบ ไม่ได้เอื้ออำนวยเหมือนในตอนนี้นะครับ แต่ในณเวลาเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่แบบเทคโนโลยีมันเอื้ออำนวยแล้ว มันก็เลยแบบสามารถปล่อยของได้อย่างเต็มที่ได้เลยนะครับทำให้แบทแมนเวอร์ชันไมเคิลคีตันเนี่ยก็ถือได้ว่าปล่อยของได้โหดน่าดูนะครับ แล้วบวกกับการแสดงของไมเคิลคีตันนี่ก็ถือว่าโคตร the best ไปในตัวด้วย ส่วนอีกคนที่พูดถึงไม่ได้ก็คือคาร่าซอเอล หรือซูเปอร์เกิร์ลนะครับผมที่นำแสดงโดยซาซาเคลส์นะครับซึ่งก็เป็นชาวละตินนี่แหละที่ตอนแรกดูก็แอบขัดใจนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไปเปลี่ยนภาพลักษณ์จากเวอร์ชัน comic มาเป็นเวอร์ชันแบบสาวละตินนี่แหละ ซึ่ง พอได้ดูจริงๆมันเป็นแบบ มันจะออกมาแนวแบบ look มันแมนมากอะ look แมนโคตรแมนเลย เมื่อมันก็แบบค่อนข้างดูดุดันนิดนึงเนาะมันก็ถือว่าเป็นการสร้างภาพจำใหม่ให้กับซูเปอร์เกิร์ลได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ทีเนี้ยพอมาสู่ช่วงท้ายของเรื่องเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่พยายามข้ามเวลาที่แบบพออธิบายเรื่องเกี่ยวกับ multiverse การเล่นกับเวลามากไปเนี่ย ผม <laughs> ยอมรับว่าค่อนข้างงงงชิบหาย พอทุกอย่างมันเร็วไปหมดอ่ะ มันเร็วจนแบบเราตามไม่ทันอ่ะ พอตามไม่ทันปุ๊บอะคือยังไงกูก็ต้องไปดูในรอบ2แน่นอนว่าตกลงเนี่ย การที่เขาจะอธิบายเกี่ยวกับเส้นเวลาเนี่ย คือมันต้องโอ้โหประมวลผลแบบ พยายามเข้าใจกับมันให้มากที่สุด คือส่วนหนึ่งอะผมอะอาจจะแบบไม่ได้เป็นแฟนตัวแบบแฟนเดนตายของ จักรวาล DC คือฝั่งมาเวลเนี่ย เขาจะอธิบายเกี่ยวกับการย้อนเวลาหรือ การเกิด multiverse ได้เข้าใจมากกว่า มันไม่ซับซ้อนขนาดเหมือนของ The Flash เนาะ อันนี้มันตามความรู้สึกผมนะถ้าคนอื่นอาจจะแบบพอเข้าใจ คนอื่นอาจจะแบบดูของCrisis on Infinity Earth เนี่ย อันเนี้ย เขาอาจจะดูแล้วเข้าใจกว่า อันนี้ก็คือไม่มีใครผิดถูก บางคนอาจจะดูแล้วงง บางคนอาจจะดูแล้วเข้าใจเลยเนี่ย แต่สำหรับผมคือ <laughs> ขอโทษงงไปนิด แต่มันก็แบบพยายามแบบปะติดปะต่อพอเข้าใจได้ ในระดับหนึ่งเนาะ สิ่งที่ มีทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันก็คืองานภาพและ CG งานภาพและ CG มันค่อนข้างจะลอยในระดับหนึ่ง แต่อาจจะเป็นความตั้งใจของทีมงานก็ได้ที่เวลาจะทำ ในเวลาที่เขาจะทำCG Speed Force เนี่ย มันอาจจะต้องใช้ CG ที่แบบว่ามันต้องอลังการหน่อยอ่ะมันต้องแบบทุกอย่างมันถูกจุดไว้ในขณะที่ตัวเองอ่ะมันยังเคลื่อนไหวอยู่อ่ะ ซึ่งมันก็อาจจะแบบดูสวยๆแต่มันก็ดูลอยในเวลาเดียวกันด้วยเนาะ แต่มันก็แบบไม่ได้ลอยแบบน่าเกลียดขนาดนั้นเนาะ ส่วนตัวละครตัวร้ายนะครับอย่างเช่น ใน p e r s o เนี่ย คือถ้าใครเห็นในตัวอย่างอาจจะแบบเป็นแค่ตัวกีกี้นะเป็นตัวกระสอบทรายแต่คุณอาจจะคิดผิดเพราะมันเก่งชิบหายเก่งแบบถึงขั้นตัวบั๊กอะเอาซะแบบซูเปอร์แมนกูกลายเป็นพระเจ้าไปเลยนะครับเมื่อเราได้เห็น Man of Steel นั่นเองนะครับผม โดยรวมเนี่ยผมก็ มองว่า The Flash เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนัง Superhero DC ที่ถ้าใครเป็นแฟนเดนตายของ DC หรือคนที่เป็นแบบชอบดูหนังพวกฮีโร่ควรดูมากๆ เพราะมันอาจจะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะแบบเป็นตัว จุด reset จักรวาลใหม่ๆของจักรวาล DC เหมือนกับที่ comic DC ได้ทำ Flashpoint จนเกิดปรากฏการณ์ reset จักรวาลขึ้นมานะครับ ก็นั่นนะครับ เรื่องนี้ก็ให้ประมาณ 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความรู้สึกหลังดูเรื่อง The Flash ปี 2023 นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปที่พูดคุย เกี่ยวกับเรื่อง The Flash เนี่ยแหละครับที่ ผมจะแบบทำคลิปแล้วก็เล่าความรู้สึกเกี่ยวกับฉากแต่ละฉากของ The Flash เนี่ยว่ามันรู้สึกยังไงเมื่อได้เห็นตัวละคร cameo แต่ตัวกลับมารวมไปถึง พยายามที่จะถามคนดูว่าการ กฎการย้อนเวลากฎการทำให้เกิด multiverse อะไรเงี้ยของ DC เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับของ DC เนาะ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังฮีโร่แล้วผมจะเอนไปทางมาเวลมากกว่า DC อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิป ความรู้สึกหลังดู The Flash แบบสปอยนะครับผมก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย